ว่า วันนี้เราออกดึกมากๆเลยนะคุณนุกธนดล
เอา มาแล้วพระเอกกับนางเอกเนาะ
ฮะ เอ้า
พระเอกกับนางเอกไหม
นี่ยัง
พระเอกกับนางเอกแหมก็ต้องออกมาล่ำเกี่ยวกันช่วงนี้ตัวเนาะ
เอ้าล่ำดึกๆบ่
ครับ
โอ้
ช่วงอันนี้ตีไหน
ตีห้า
ตีห้า ช่วงห้าหกทุ่มนี่พระเอกกับนางเอกออกมาลำ
ออกมาลำ
ครับ
โอ
ตีส้องถึงตีสามไปกลับไปนอน
เมียนบ่
ไม่ได้วะ อ่ะเสี่ยแบงค์จะพูดอะไรเมื่อกี้เสี่ยแบงค์พูดอะไร เปิดไมค์ให้เสี่ยแบงค์หน่อยครับผม
เอาละ
แต่วันนี้รู้สึกว่าเป็นแปลกๆเนาะ
ยังไงยังไง
เห็นเสี่ยแปงเขานั่งอยู่หน้าหน้าเวทีจริงๆมันก็ไม่แปลกหรอกแต่ว่าเขานั่งแยกกันกับอาซอสิ
อ่า
รู้สึกว่ามีอะไรปิดใจกันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ใช่ แต่ แต่เมื่อกี้เขาก็เปิดตัวไปแล้ว
เหรอ
คุณนุก
ครับ
หลังจากที่ให้ปายพูดอะไรกับทางบ้านแล้ว
ครับ
นุกธนดลพูดอะไรกับป้าก้อยหน่อยครับ เป็นตัวแทนแม่เบนนะนี่
พูดอะไรกับป้าก้อยเหรอครับ
อ่า
เอา ที่ว่าหัวใส่เล่าจังสัน
ไม่เอาเวอร์ชั่นไหมไทยเอาเวอร์ชั่นจริงใจ
ฮะ ก็ สวัสดีป้าก้อยครับ เป็นเป็นป้าที่น่ารักมากๆนะครับผม ก็
เดินลงมาดีกว่า
ครับ
เดินลงมา
เอาเดี๋ยวยางลงไปแล้วปะเนี่ยเอา
เดินลงมาทั้งคู่ ป้าก้อยป้าก้อยละลูกหลานลงมาหานั่น
โอ้
เอาเอาละวันนี้
เอาซึ้งซึ้งหน้าเลย
นี่ไง ไม่ไม่ป้าก้อยเขาน่ารักมากเขาเปิดเปิดทางให้นุกตลอดเลย แม่เบนปิดหลังบ้านป้าก้อยเปิดหน้าบ้าน แม่เบนปิดหน้าบ้านป้าก้อยเปิดหลังบ้านแม่เบนปิดประตูหน้าประตูหลังป้าก้อยเปิดหน้าต่าง จริงๆครับผมป้าทั้งสองคนน่ารักมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ใครๆก็รู้ว่าป้าทีมนุก
อะไรนะครับ
ใครๆก็รู้ว่าป้าทีมนุก
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาไงนี่ป้า เอาไงเนี่ย เอาไงเนี่ยน้องปายเอาไง
โอ้ตายแล้วตอนนี้
เอาไง
เอาไงน้องปายเอาไง
อ้าวป้าอ้อยมา
ทุกคนเลยค่ะ
ทุกคนเลย รักเท่ากัน
โอ้ตอนนี้ก็อุ่นใจขึ้นมาแล้วห้าสิบ
รักเท่ากัน
อ๋อ
ผมก็คนละครึ่งกับคุณไงห้าสิบห้าสิบ
ก็ห้าสิบนี่ห้าสิบไง
ไม่ต้องน้อยใจนะ
ตอนนี้นำหนึ่งคะแนน ไม่น้อย ไม่น้อยใจหรอกครับมาทางนี้เลยเอาให้มันเต็มเต็ม
เออเพิ่งเห็นนุกตอนโต
ป้าก้อยป้าก้อย
ฮะ
มีความภูมิใจขนาดไหนกับ
ครับ
กับนุกธนดลคนนี้
อืมกันเยาะจัง
ป้าก้อย
ครับ
ป้าก้อยนะคะ เป็นตัวแทนแม่เบนนะคะ
ครับ ครับ
นุกธนดลคืออันดับหนึ่งของป้าก้อยเลย
เอาละ
เอาละ
ปายก็คือลูกปายก็คือลูก
ครับ ครับ
นะคะนุกก็คือลูก
ครับ
รักกันนะลูกนะ
เอา ผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยว
ฮะ
คุณ
อะไร
คุณรักป้าก้อยไหม
ผมก็รักป้าก้อยไง
ผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกมาแบบนี้เรารักกันนะลูกนะคุณจะทำไง
ฮะ แต่แต่ป้าก้อยแม่ผมอันดับหนึ่งไง
ก็รักกันเถอะ
อะไรอีเนี่ย
รักกันก่อน
ไม่ได้
ไปอย่าดื้อสิลูกอย่าดื้อ
โอ้โห
เอาละ ชีวิต
จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ว่าจะชวน พ่อนุกมาอยู่แต่ว่าใช้โอกาสหน้าดีกว่าโอกาสนี้เอาแค่
โอ้
เอาแค่ป้าก้อยก่อน
พอผมแล้วอันฝังหลักอยู่มั้เนี่ย
หรือว่าแกรู้แผนผมวะ
บอบอเราฝังหลักเราฝังหลักอยู่หน้า
ไม่ใช่ อ๋อ
มื่อนี้พอผมเราติดภารกิจฝังหลักอยู่หน้าครับฝังเสา
โอ
<laughs> เลยบอกว่า
เอาเสาลงห้ลุมเหรอ
ครับ ฝังหลัก ครับ
สาปลาจะมาหา
เอาละสาปา
เอาละมาแล้ว
ครับ
ป้าก้อยจะมาขโมยอ่ะ
เดี๋ยวป้าก้อย
ป้าก้อยจะมาขโมยมะละกอพ่อแต่ว่าพ่อบอกไม่ได้ปลูกมะละกอแต่ว่าปลูกแต่ตะไคร้ป้าก้อยก็เลยจะมาขโมยตะไคร้ไปใส่ต้มปลา
โอ้ นุกจะบอกป้าก้อยว่าป้าก้อยจะมางานสระปลาใช่ไหม
ใช่
ป้าก้อยผ่านมาทางป้าก้อยซื้อซื้อปลามาด้วยนะครับปลามันยังไม่มี
เยอะสาวบ่มีป่า
บอกว่าพอได้กินอยู่นะ
ครับแล้วเราจะไปซื้อที่ตลาดต้นนั้น
ยังไงก็ตามต้องได้กิน
ครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณป้าก้อยครับ
ตามแผนเรา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฮะ
ตามแผนเรา ก็เอามาให้แล้วไง
อืมเอาโอเคเคลียร์กันให้ได้ก่อนนะ
โอเค
เออเห็นไหม
อ่ะโอเคเชิญ
แต่ตามจริงวันนี้พี่แปงนี่ใส่ชุดคู่นะเห็นหรือเปล่าใส่ชุดคู่
อะไรนะ ผมเอาตรงนะอย่าอย่าพูดแรงเดี๋ยวแกได้ยิน
ฮะ ทำไม
ผมไม่รู้ว่าแกไปทำอะไรให้ให้ให้อาซอแก อาซอแกเครียด
นั่งห่างกันเลยเนาะ
อะไรของเองนี่ฮะ
จริงๆมัน
เออ
มันมัน
กำลังจะดีอยู่แล้ว
เสียเสียแป้งแกแบบ
เป็นยังไง
โอ้ไม่อยากว่าวะ
เอ้า
มันจะเป็นชีวิตกันนะนะ
อ้าวไป
ลิ้นอย่างอื่นเนี่ยกับน้องบอกเรื่องนี้
เออเน็ตโทรศัพท์ตัวยังเนี่ยวันนี้เน็ตไม่อ่ะเออเหรอ
เอาได้เลย นอกเรื่องอ่ะ
นั่นแล้ว
นอกเรื่องอ่ะ
ขืนดิ
โอเค ช่วงนี้ เดี๋ยวส่ง